ชัยวัยรุ่นลาวาอ้าวบททดสอบใส่
เอาเลยครับ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ เซ็นทรัลเฟสติวัลครับ นี่ วันนี้ผมจะพาลุงชัยขึ้นมาต่อย วัดพลังหมัดครับ ดูว่าพลังหมัดของลุงชัย จะหนักหน่วงขนาดไหนฮะนี่เลยลุงชัยก็ชอบ เกมกีฬาการกีฬาอยู่แล้วครับ
ครับ
ลุงชัยพร้อมที่จะต่อยไหม
พร้อมมา
เอามา นี่ครับ นี่สถิตินะครับที่เขาทำไว้นะครับ นี่ต่อไปจะเป็นทางด้านของลุงชัยนะ เสียบตรงไหนโอเค
อ๋อเสียบแล้ว อ๋อ หนาวเลยครับ
โอเคมาแล้วฮะ
อ๋อ
คนแรกนะครับ ดูว่าใครจะ ทำลายสถิติของลุงชัยฮะนี่คือลุงชัยวัยรุ่นลาวาอ้าวบททดสอบใส่
เอาเลยครับ โอ้ โอ้ หัวใจแล้วกัน
นี่ฮะ เห็นทำตาหลอกแหลกหลอกแหลกแบบนี้นะฮะหมัดหนัก มา มาใหม่ เดี๋ยวดูฮะดูพลังหมัดครับ ได้หรือยัง เอาเดี๋ยวง้างก่อนง้างก่อนฟังเด้อ
ไปแล้วครับ
หนึ่งเดียวเดียว เอา
เอ้า โอ้ ให้มันป่ายข้างแล้วนะ
หมัดหนักใช่เลยนะคนนี้ชัยลาวา เรียบร้อย ว่าตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะ นี่ ยืนระยะยืนต้องยืนขนาดนี้ หมัด อย่า ให้ศอกพอดีกับหัวไหล่ ให้ศอกนะครับพอดีกับหัวไหล่ถอย
ไปกุ้งละไปทุบเลยไปไกล เอาไปปะ
เอาพร้อม
ไอ้ไอ้เดี๋ยวครับเวลาหมดแล้วครับไอ้ เวลาหมดแล้ว
ไว้ใหม่อีกที ขออีกรอบ
ถ้าสมน้ำหน้าพี่ยา
เอาเลย
เอาได้เต็มเนอะ โอเค มันได้สามได้เก้าแล้วมีอะไรเต็มอ่ะโอเค
โอเค มาจัดเลยนี่นะศอกให้วางตรงหัวไหล่ หนึ่ง สอง แสดงว่าคนแรกแสดงว่าคนแรกหนักกว่าสงสัยเขาจะน่าจะถอยออกมานอกตึกนู่นน่ะ โอเค รู้เรื่อง ตอนนี้กี่นะ
เป็ด โอ้ลุงชัย เบาๆครับเบา
พอๆกับลุงชัยเลย
ๆปล่อยเส้น
แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว